สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ มาพบแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับ
ฉากนี้
มาเบิ่งนางเอก
พี่น้องมาพบกับครอบครัวของ
นางเอกใหม่ขึ้นฉาก
ซึ่งรับบท
ตื่นเต้นไหม
การแสดงโดย
ตื่นเต้นไหม
พระเอกต่อโชค
ตื่นเต้นไหม
ใช่เพชรลำเพลิน พร้อมด้วยคุณ
เอาให้มันมานะครับเด้อ
รับบทบาทการแสดงโดยนางเอกหมอลำสาวขวัญใจมหาชน หนูบทสุริวัฒน์เพชรลำเพลิน พร้อมทั้งคุณพายุ รับบทบาทการแสดงโดยพระเอกปาร์คณัฐพลเพชรลำเพลิน เชิญบทมวลกับนิทานในท้องเรื่องไพหลงก่อในฉากนี้ครับ
ย้อนคือลายน้ำแฟนเพิ่น
นี่นะครับ อันนี้ก็สิเข้าฉากสามนะครับพี่น้อง คนหน้าเวทีก็ยังหลายอยู่นะครับ
คือจนบิดลำคองยามเห็นน้องส่องมา อยากมีมนต์บนทะเลเดลา ที่เสกเป่าให้นางลง
มันก็คือใส่ชุดสีคือกันนะวะ
โอมละรวยมวยงงให้นางลงแล่นนำ
คุณแม่บอก
ฉันนี่แหละ
เหรอ
เอาไปพี่น้องมาฟ้อนโต้ลม ลมซาซอตาหรือไดบุ นางเอกไปเลยสิปิว สาวทางนั้นทำนั่งลงจะแล้วมาเสียท่าเด็กน้ำแต่เห็นเขายิ้มใส่ แม่นแฟนไปมาถึงใจมาแท้ โอ้ยแท้บ่ไหว สั่งไปให้แท้นอคนสวย อย่าได้ตัวเดือดตกหัก หักอย่ามาสั่งน้อง ยังจะยิ้มเห็นสายตาคุณยิ้มจะยิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่ แน่นางเอ้ย มันจะถึงไปไปยิ้มใส่ใจหา ปวดจะลาปัญญาเพชรตาวันปากประหลาดใจใจให้ตายลงคาที่ หากมีมนต์ดังคุณแผน หากมีละมนต์ดังคุณแจะเสกให้แฟนแต่นำตามมาจะเป่าไล่มนต์คาถาจะเป่าไล่มนต์คาถาให้เจ้าตาละแม่หัวพา จะทำให้เธอ ว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายทุกหัวใจหัวใจ สิ่งแต่น้อยคอยทางเป็นคนจะผู้สูงจะเดินบ่มียานบันไหวว่าแต่ใดอะสุดแม่เอวว่าในสุดใจและยังสิฟังน้ำทางนอง
ให้ฉากสามครับพี่น้อง
คนเราความทางใจของพี่คงบ่มมือนี่พักก็ได้ดูนะเอวบางร่างตัวจอมจอมใจตาเจ้าก็เมียนบอกพี่ชายเกินเตเกินอายก็ได้เกินเตเกินอายก็ได้จะเป็นแฟนผู้ใดบ่ได้ข้าเขาหนี ยิ่งพี่ก็ยิ่งใจบักเบิงยิ่งพี่ก็ยิ่งใจบักเบิงถูกเบิ่งเสียงใจพี่ชายถ้าทางกระท่าได้ได้ได้ถ้าทางกระท่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะวุ่นวายทางแมนน้อง ฟังแต่เจ้าเจ้าผมจะเมาเจ้าผู้ไทยทำลาวอายังถามว่าเหตุทำแต่สีคิดว่าพี่จังไรใจบางไอสิไว้ความทนหัวใจบางไอสิไว้ความทนหัวการจะว่าหากช่วยไอ้ลอยผัวมาหาอายแล้วผัวมาหาอายหาไอ้ผู้หาอา
มนมนมนเมาเสียงแฟนเขาฟังแล้วพี่ซึ้ง เสียงเอินหาดอกเขียวเฉียวใจจนเสื่อ สลับแฟนน้องเคยเจอพ่อแม่ของเธอจะโหดร้ายทารุณเขียวยังคิดฮอดได้ ไปแต่กายแต่ใจน้องเครื่องคุณ เจ้าอย่ามาแลเลี้ยวเธอรักเขียววิวาจะคุณ พ่อแม่ ท่านมีบุญคุณมันไม่สมควรเลยจากใจอำลา
นางเอกไหมครับพี่ใส่โซดา
โอ้ยได้ใจถึงข้าว
สร้อยนัด
ว่ามีจะคอยบอกไม่ใช่มีแต่ให้พอได้ห้องหาคนต่อมาเดินทางเป็นข้าวยามบอกที่แสงหนาวส่องแสงลงใจผู้ตั้งใจวาสนาตั้งเกี่ยวบอกก็ดำเขียวดำเพื่อคือทานป่าประวานนี่บอกถ้าลองไปบ่ไหวขึ้นรถใจก็ถึงที่สีเขาไปถึงสถานีสองหาหายออกไปไกลสองขบวนเลยเขาบ่เห็นเลยอย่ามาเอาไปเรื่อยๆอย่าทำแค่ลอยอ่อยเอาเอาหากลับมาหาไอ้มา
นัด นิดที่นั่น ไปสุดเขียว <laughs> เอาฉากนี้ออกไป ยังก่อนนี่
ออกไป
ไปหาพ่อกับแม่
โอ้อันนี้คือพ่อกับแม่
เสียงแจ๋วส่งแมวดัง
พ่อจังไหนจังนั้น
ยังรักเราเหมือนเดิม
อันลูกจังไหนจังอันนั้นอ่อนก็พอเสร็จเลย คือจังไหน
เขาให้เล่นแบบนี้ ตามบทตามบาท
ตามบทตามบาท เอาโอเคครับ ไม่ยังนี่พ่อพญาบ่
โอ้ มาจากบ้านไปเอาบ่ได้สิ
โอ้ยังแท้โอ้ นี่นะยัน
โอ้ยได้ใช้อย่าเห็นหน้าเข้ามาเป็นแบนอย่าเห็นหน้าเข้ามาเป็นแบนหรือเป็นบ้านเป็นบ่อหรือผู้ใดส่งยิ้มให้ยิ้มได้ยำยำบ่ได้เป็นคนงามสาวสาวบ้านบ้านไอ้บ้านไอ้บ้านคนนางกันเอาเงินบ้างไปใส่จ้างอื่นเสด็จใจเอิญยิ้มบ่เคยเห็นเป็น สาวแฟนสาวแฟนยิ้มหวานสาวแฟนสาวแฟนยิ้มหวานบ่เห็นมีจานสาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีฉันเลยพี่จ๋าอย่ามาตีฉันเลยอย่ามาเยอะๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคนค่ะคนค่ะคนค่ะคนอย่าหน้าด้านมือบอนสงสัยเห็นใครมาก่อนจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
สงสัยอายที่เราให้ยิ้มก่อนสงสัยอายที่เราให้ยิ้มก่อนเอามานอนยิ้มเด่นเห็นหน้าบ่เต็มขอแต่ยิ้มผมเมื่อยังเห็นบ่จะเป็นไม่ยอยกคนคือน้องเห็นไปสองผู้สาวของบ้านไผ่เห็นไปสองผู้สาวของบ้านไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเข้ามาเห็นเห็นหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเห็นหน้าสิมาขอยิ้มง่ายนำบ่ขายดอกยิ้มเลี้ยงไว้ผู้เดียวที่เกี่ยวไว้ในหน้าคนเต็มจะซื้อให้เต็มบ้านเป็นหลอกลวงเด็กน้อยน่าจะคอยติดตัวเด็กน้อยน่าจะคอยติดตัวถึงวันชักสวงก็จะสวงหัวใจ อยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาหาความจริงเลยคุณบอกว่าคู่ความจะเคยเสด็จไปเตยไปลงเลยนะจ๊ะมาเห็นน้องเอาของฝากน้องมาเห็นน้องเอาของฝากต้อนน้องก็ขอดอกไม้ยิ้มให้บ่เอาพวกเขากับคงสาบานมาสงสารสาวบ้านเจ้าบอกที่ป่ารู้ว่าสองรอและพี่หักคอยหลอกล้อเดียวใครจ้างให้เป็นสักขีเพราะพี่บอกสาวเทวาแค่กล้าสาบานต่อหน้าคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อเพราะแห่งนั้นยังฝ่าลงทันสายกับฟ้าผ่าเสด็จใจเอ่ยตาน้ำหน้าถึงความยังสิได้เห็น น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยจริงๆน้อยจริงๆถ้าบ่มีจะติดสีซิมของหวานไปงานก็ยังได้ไปงานก็ยังได้ยังได้ก็ยังได้
รักสองเราเป็นเก่าแต่แล้วของพี่มีแววมาแก้วใบ เออแต่มีแก้ว น้องยังเสียดายคิดหอดอายแห้ง เสียใจ ยังว่าสิครายยกที่เป็นยา หัวใจอ่อนแอ เพราะหักอายหลายเลยได้ทางให้ หักล้นใจยอมเป็นคู่แข่งใจอ่อนแอ ข้างเอ่ยเขานั้น อยากเห็นอายอยากสิบอกให้ฟังแต่ก็บ่หวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ หักสลายหายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อม
บ่ได้ เหลือเพียงที่ดีอายอยู่ในใจ จะอยู่นำไปจนถึงวันตายต้องนั่งใจหายตาเมื่อมองฟ้า เพราะอายหลายเลยหลีกทางให้ ฮักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอความเคยเขานำอยากเห็นอายอยากสิเว้าให้ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ ฮักสลายคล้ายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จะอยู่นำไปจนถึงวันตายต้องนั่งใจหายตาเมื่อมองฟ้า
แล้วฝากเสียงลำน้ำเสียงร้องเป็นทำนองลำเพิงมาจากต่างประสานส่งมาได้หนอ ให้พากันสานต่อ คงศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ยังรักษาไว้ให้อยู่นาน ละหันมาจากทางบ้านเศรษฐีใหญ่ ผู้ใจเถิง บ่คำนึงถึงกรรม บาปและบุญบ่สนแล้ว แนวว่าเฮารวยล้นนั้นความจนบ่เคยผ่าน สิ่งที่ขาดคือลูกหลาน ผู้สิมาสืบไว้ตระกูลไทยนั้นบ่มี ความทุกข์ใจในเรื่องนี้บ่มีว่าสิจางหาย ซ้อมดูไปเด้อยายเรื่องลำสิน้ำนองเรื่องลำ ในวัน อีกครั้งนี้
จ้าว่าจังไดคะคุณพี่
คือว่ามือเนี่ยพี่มีเรื่อง ทุกข์ใจสนิทสิบอกสู่ฟังสักครั้งนี้
อ้าวมีเรื่องทุกข์ใจอะไรตั้งเศร้าแท้บอก สุมาลีเบิ่งฟังเบิ่งกันนะ
ทุกข์ใจขอหนึ่งก่อนเนาะ
ขอหนึ่ง
เฮากับแต่งงานกันมาหลายฟ้าหลายปีแล้ว
จ้า
พี่หยังเจ้าคือบ่มีลูกให้อ้ายได้จักเทื่อพานี่
เรื่องไม่รู้จะไหนจะเอามาบอกสู้พี่น้องฟังเขาฮะ ไม่ จะของมันไม่นำยาหรือเปล่า
แต่ว่าแม่นคักเติบอยู่เหรอเว้ยเอ้าแต่บ่เป็นหยังดอก
จ้ะ
เฮาก็มีลูกบุญธรรมอยู่ดอกผู้หนึ่งไปรับเขามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆพี่น้องไปรับ
แม่
ลูกเพิ่นมาเลี้ยงผู้หนึ่งแต่ว่าก็โอ๊ยคิดบ่ได้ซะนี่พี่น้อง
คิดว่าได้อันไหนอีกเดี๋ยวนี้บอกว่าโตกงว่าโตบอกสู้ฟังเหมือนกันนะ
คำโบราณเพิ่นว่าจั่งซี้พานี่เพิ่นว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเหมียงเขามาอมซะนี่มันสิคือบ่ซะนี่
ว่าจังไหน อ้าวคุณพี่ก็อย่าฝ้าวตีตนไปก้อนไข่หลายการที่เขาได้พายุมาอยู่น้ำนี่ถือว่าเป็นบุญวาสนาอันดีแล้วเรื่องนี้ละพันที่บอกคุณพี่บ่เว้าครอบครัวหนึ่งบ่เว้าเรื่องนี้ก็จะเป็นความลับอีกต่อไปคุณพี่ก็อย่าคิดหลายหลายตัวเนาะ
ก็คิดแน่
เอ้า ป้าเหลี่ยมหยาบหยาบมาแต่ใส่อีกเนาะลูกข่อย
เอ้า
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้า
แม่นพากันเว้าเรื่องอีหยังกันอยู่เนาะเนาะ
อ่ะพ่อกับแม่บ่ได้เว้าเรื่องหยังดอกกำลังถามหาอยู่พอดีสันเดแต่ว่า แต่งตัวรอๆนี่สิไปใส่ตาเสาเนาะเนาะ
พาอยู่กับผ้าเขากับหมู่พวก ว่าสิพากันมาเที่ยวงานฝังลูกนิมิตนี่ล่ะครับแม่
มาเที่ยว นี่กันให้ลูกอยู่บ่เถาลูกมาเที่ยว
ห่วย เงินก็เสียน้ำแม่ตัวเนาะสมมติน้ำพอจังได
มาเรียนเสียเรียนสาวว่าตี
แม่นครับผม
บอกเรื่องผู้สาวมาเจ้าสู่ได้พอแต่วันนี้แม่
นะ
มาเรื่องผู้สาวพอกับแม่นี่ก็บ่ได้ว่าอย่างหรอกแต่ว่าขออยู่ขอเดียวได้บ่
ขอหยังล่ะครับคุณแม่
เบิ่งผู้สาวนั่นเบิ่งดีๆแน่เด้อหำเด้อ
เอาจังได
เลือกเอาดีๆเลือกเอาดีๆนี่เลือกเอาคือจังแม่นี่ลูก
นี่บ่ล่ะพระเขา
ทางไหนพอ
ตื่นไปเดี๋ยวนี้
ตื่นแล้วตื่นแต่วัน
นอนเด้อโคตรเนาะ นั่นละเมื่อนี้พาลูกกูไปเที่ยวการเที่ยวงานกูมอบหน้าที่ให้มึงเด้อเข้าใจบ่
ครับผมพอมาต้องห่วงเลยซุปเปอร์มี่หัวมันไปปีนี้ผมว่าให้พายุเนี่ยมาเป็นไพ่เป็นเคยของพอแน่นอน
แล้วมึงเสียวจังไหนลูกกู
เอาซุปอีแดงหากินกินน่ะดิ
หมากันบักฮะ
เอากับมาน่ะละมันจังได้ลูกแพ้เขาห้าเนาะ
ว่าไปตัวที่ตัวแดนไป
เอา อย่าโศกันอย่าโศกันมันสิสวย
พากันไป
และสิ่งที่หมายเนื้อเอาไว้หวังว่าคงสมใจ ตั้งเป้าไว้มันแน่ บ่ได้แค่ ซ้ำคำคนเอาบ่สอนและบ่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่นพอแพ้ ยอมเปิดแผลให้มันเบือจังสิเจอนอนบงโสตกล้อไปแล้วไปตามแผนที่ได้มา แล้วคอยดูไปเด้ออย่า เปิดคุ้มน้ำจังสิพอ คอยดูเด้ แม่นต่อไป เด้อ ผู้บ่าว โอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา
เอาลูกบ้านผู้มาก่อนลูกเด้อ พาพี่น้องไปซื้อปลาทูแถวแม่กลองว่าสั่น
ลงมาแต่ละเทือมาปวดเปล่า หัวอยู่หัวยองเบิดมาเถ่าเนาะ
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพอ เนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มโตโลสาวเมืองแม่กองไอ้บ่าวอีสานมาเจอลงทางเที่ยวยามทางทองอยากยับแผ่นดินมาเยี่ยมบ้านน้องสาวเมืองแม่กอง สาวไทยอีสาน ลายเที่ยวมา ก็จนฮอด จอดบนเทิง เบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเบิ่ง ใจสะเทือนพ่อนาว่าจาเจ้า นั้นแห่งงามโอ้ย บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าหูลอยเบิ่นบ่าวพี่ชายสิตามไอ้ ย้อน เอาฟ้อนมาที่เนี่ย สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวมาเลี้ยวได้ใจเบิกบานบุญพบสมภารพาผ่านมาแม่กองมาเจอน้องพูดจา เห็นเธอใจหยุดกับมันสงทางใส่น้ำแม่กองเที่ยวใจไม่ลงใจงามกินเมืองสายน้ำตามเวลาพา ใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยนำฝั่งภาคอีสานไปปนกันใจไอ้สั่นละมาเจอว่านางนะข้างล่างเรียงทางว่าเดินไปแล้วก็เลยแนวมองไปนอกแล้วบอกว่าต้องขอขาผ้ายาง ยาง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 ยกอ่างน้ำเกี่ยวลองไปสองเขาได้ไหวผมพอกันแล้วขอมาแก้มตอนใจน้ำบานขอเป็นบ้านหลวงสำน้ำพอถึงงานกระดอนั้นเจ้าพอเอ้ย เอาเลยหัวใจไอ้เป็นมุงมุงคือจังหากไม่ เห็นกินไปหลายคนก็หัวใจเลี้ยวบ้านอยู่ไกลหน้าของหน้าเกลือยับใสหน้าของหน้าเกลือยับใสสมดังใจของอายแม่
บรรยากาศช่วงล่ำครับพี่น้องจากสาม นะครับล่ำเรืองไฟหลงก่อ นะครับพี่น้อง
วอนวอนวอนความรักน้องกับพี่คุณขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีอย่ามุนอย่ากันขอให้อุปสรรคอย่ากันรักผูกพันกับสาวแม่ ลงหัวละวัดมาตามก่อนเสียงว่าพระยามอายมัวในสาวคนสวยไทยอีสานบ้านอายหมายสอนแต่อีนางถึงเสียงน้ำสิแพ้กันแต่เดิมบอกแต่เกิดน้ำมีใจไหลมันกับอีสานได้จะคือมาใหม่ตั้งหัวใจไว้น้ำน้องสาวแม่ของคนที่โตก็เลยที่โลกมาหาน้อง มาหาน้อง
ผู้บ่าวละให้มาเด้อน้องยังละเมอไม่มีไอเห็น ลงลอยแล้วหัวใจของหา ใจน้องทำเป็นต้องไปคือทำเป็นใจน้องรัก หนุ่มเมืองน้ำหนาวไอ้คำชมดวงใจ ไปเทแค่สาวไม่มาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหัก น้ำตาสาวนาฬิกาไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำปางไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำ แม่พี่จ๋าสาวลำปางที่ทางเกิดไม่ที่ไปมาสงการลงห้องก็ไม่บอกเลยสาวบอกเลยเปิดกันเลยนิ้วเพื่อนเพื่อนใจกันเดียวหาทางจะบอกว่าหาน้องหัดของละขัดของแนวไหนหัดของละขัดของแนวไหน ใจไอ้บอกเธอนุ่มเยอะก็เบยมาก็ไม่เคยใส่ตาเธอ พัดเที่ยวในกลางเวลา สดใสเพื่อเราไปคุณแม่แต่เช้าจนไม่เคยสูหรือว่าบุญของเขาบอกหรือว่าบุญของเขาบอก
บอกว่าหาน้อง ขัดของละขัดของแนวใดเนาะ ขัดของละขัดของแนวใด หรือใจไอ้บ่เฉลย หนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลย แล้วก็ไม่เคยสายตาสองแล ฮักเดียวนั้นก็เคยมา จะสายเพื่อเราหอยคุณนะ แต่เช้าจนบ่ายเสียสูญ หรือว่าบุญของเฮาบ่มี หรือว่าบุญของเฮาบ่มี เหลือแห่งที่ว่ามีว่าพอ เหลือแห่งที่ว่ามีว่าพอ ฟังผู้ไม่ว่าเลยเศร้าหัวคน ตั้งต้นความว่าเขาไอ้ยังอยู่หาบ่มีวางเว้น ทางเที่ยวสิ้นบันไดเจอเจ้าทุกแลงเศร้าทั่วเขามันมา ใจอ่อนล้าผู้นี้ไปใส่ ใจอ่อนล้าผู้นี้ไปใส่ กับตารางแห่งนี้อยู่ลำเปล่า อยู่ลำเปล่า
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า ทางช่องยินดีผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ